คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมคุณแม่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นประธานพิธีถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรมวันอาทิตย์ที่วันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานผ้าพระกฐิน และบริวารกฐิน ให้นางธิตาพร อุดมพรสุข บมจ.บัวหลวงคอสเมติก นำไปทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส โดยมีคุณหญิงปราณี อุ่นพรหมคุณแม่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีประธานในพิธีร่วมถวายบริวารกฐิน และปัจจัยไทยธรรม ณ วัดแก้วมงคลอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่กราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุสาธุสาธุ